ครับหลังจากที่ มาขยับจันลงนะครับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ สำหรับมาวันนี้ครับก็ดูนะครับสภาพนะครับ ตะกอกนะครับหรือว่าวัชพืชครับ ก็ได้ไหลออกไปนะครับ โอ้แต่ใส่ตะข่ายหรือว่าใส่ด่างนะครับคงจะเหมาะนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ก็ยังว่านะครับใส่ยากนะครับถ้าบ่มีเชือกมากั้นนะครับน่าจะมีเชือกมาดึงดึงขวางไว้นะครับ ดึงขวางว่าเฮ้วัชพืชไหลเข้ามาน่าจะได้นะครับ ก็จะอยู่ได้บ่นานนะครับ ลักษณะนี้ครับก็คงจะเข้ามาเหมือนเดิม สำหรับวันวันพุ่งนะครับวันพุ่งวันเสาร์นะครับ วันเสาร์จะมาลองดูนะครับว่าสมมุติว่าถ้าหากว่าเขายังบ่ไหลกลับเข้ามานะครับ ผมจะเรือมาลงนะครับเพื่อจะมาใส่ตะข่ายดูนะครับว่า จะได้แต้มกว่านะครับหรือว่าจะได้วัชพืชแทนนะครับ สำหรับเย็นวันนี้ครับก็จะมาเดินดูนะครับจันนะครับที่ใส่ไว้นะครับที่ขยับลงนะครับว่า วันนี้นะครับจะได้กี่แต้มนะครับจะลั่นหรือบ่ลั่นนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า ตะกอกไหลไปกับแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับน่าจะมีรุ่นซิดรุ่นนะครับสำหรับใส่ตะไคร่นะครับ รุ่นหลังแรกนะครับหลังแรกจะลั่นหรือบ่ลั่นนะครับสำหรับหมายหมายเดิมนะครับใช้จันนะครับ บอลั่นนะครับหลังแรกครับบอลั่น หลังสามนะครับหลังสามกับบอลั่นนะครับ ครับหลังสามหลังสี่หลังห้าหลังหกหลังเจ็ดครับบอลั่นแม้แต่หลังเดียวนะครับ หกหลังเจ็ดหลังนะครับยังบอลั่นเลยนะครับ อ๋อไอเฟล มีไหมเอ่ย ยังมาเงียบ อืม <coughs> โอ้หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายมีซิดรุ่นนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ หกเจ็ดหลังครับบอลั่นนะครับหลังที่แปดลั่นนะครับรุ่นด้วยกันนะครับหลังที่แปดจะมีแต้มหรือบ่มีนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ครับหลังสุดท้ายนะครับหลังที่แปดนะครับ ลั่นนะครับ มาลองรุ่นไปด้วยกันนะครับว่า จะมีตัวหรือบ่มีตัวนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ โอ้โล่งดีนะครับวันนี้นะครับโล่ง ทุกครั้งมันจะโล่งแบบนี้นะครับมีวันนี้โล่งแบบสุดๆเลยนะครับ ใครอยากให้มันโล่งแบบนี้ตลอดไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เอาขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าข้างในนะครับจะมีแต้มหรือบ่มีนะครับ ค่อยๆนะครับเปิดนะครับ มีไหมเอออุ้ย โอ้ สองแต้มนะครับสองแต้มนะครับ เป็นปลา ดุก และปลาตองนะครับ โอ้โห สุดยอดครับหมายนี้นะครับ สำหรับหลังสุดท้ายครับสองแต้มถือว่าวันนี้กับบ่อแห้วนะครับหมานครับหมานหมานหมานครับผม ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับเนอ ครับสำหรับหมายนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดหลังนะครับก็มาถูกหลังสุดท้ายนะครับ หรือว่ามาลั่นนะครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ได้มา สองแต้มนะครับ เป็นปลาตองหนึ่งแต้มแล้วกับปลาดุก หนึ่งแต้มครับใส่งามๆนะครับ นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับวรห้วยป่าไร่นะครับ ขอบคุณครับ ตะกอกนะครับ เริ่มไหลเข้ามาอย่างเก่านะครับ ตะกอกหรือว่าวัชพืชครับก็เริ่มทยอยไหลเข้ามายังที่ช่องว่างนะครับ ที่จะใส่แน่งหรือว่าใส่ตะข่ายก็คงจะ หมดหวังนะครับ